กันนะจ๊ะ เคด้วยจัดไปฮะเฮ้ยสามพันกว่า เฮ้ย ทำไมใจเนี่ยสามพันยี่สิบแปดบาท โอ้ my god
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Super Golf Drive นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะเรามากับทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าทุนหนึ่งร้อยบาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะโอเคมาปรับ
Okay.
bet นะคะท่านผู้ชมมาเล่น bet ห้าบาทนะอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยนะคะไปดูตารางตาจ่ายนะคะว่ามันจ่ายยังไงเนาะนะคะ scatter ตัว Y นะคะ item ของเขาเนาะราคาก็จะแตกต่างไปเลยท่านผู้ชมนะอ่ะสัญลักษณ์ลึกลับนั่นเองนะคะโอเคไป scatter มาสี่ตัวจะได้หมุนฟรีสิบรอบนั่นเองโอเคลายเดิมพันที่ถูกต้องลายเดิมพันที่ผิดโอเคมาไม่มีอะไรมากมาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะไปจอยกันเลยท่านผู้ชม สวยโอ้โหเต็มจอไปดีท่านผู้ชมพันกว่าบาทนะฮะนอนๆเฮ้ยรางวัลก้อนโตนะคะซุปเปอร์ไปดี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทสุดจัดโอ้โหคนดูเอาเรื่องเลยนะคะท่านผู้ชมโอ้ยยังไง scatter ฮึบสวยดีฮะมาสี่ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ bet ห้าบาทคนดูโอ้โหไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ปะเราไปช่วยกันเลยดีกว่าโอ้โหอย่าเกลือสิคนดู ดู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 เธอทำสวยปึ๊บเจโอ้โหสิบนะคะไปต่อปึ๊บโอ้โหอะไรครับเนี่ยโคตรเกลือเลยคนดูโอ้โหสวย ฮึบเคด้วยจัดไป
완전 멋져요.
โอ้ ร้อยห้าสิบ อื้อหืออย่าบอกนะฟรีเกมได้หรอห้าสิบบาทเนี่ยไม่เอานะคนดู โอ้โหสวย
너무 운이 좋아요.
จัดไป โอ้โหสิบหมุนฟรีได้มาร้อยหกสิบสามบาทไอ้บ้าเอ้ยเกินไปหรือเปล่ามาเบ็ดสิบบาทเลยดีกว่า เฮ้ยทุนหนึ่งร้อยอ่ะกำไรพันกว่าบาทเลยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคนดู สวยดิโอ้โห
대박!
จัดไปฮะ ร้อยแปดสิบสองบาท สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทางเรามีแอดมินยินดีบริการนะจ๊ะ เคด้วยจัดไปฮะเฮ้ยสามพันกว่า เกินไปหรือเปล่าเนี่ยสามพันยี่สิบแปดบาท โอ้ my god เฮ้ยคนดูโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตราย ฮั่นแน่ ไปต่อไม่รอแล้วจ้า เอได้อยู่ยังไงฮะเสกเป็นอะไรฮะ ฮึบ อือหือเจ
대박!
เจว่าเอาดี
잘 했어요.
โอ้โห โหดจัด เอ
완전 멋 있어요.
อ โอ้โห
완전 멋 져요.
สุดในรุ่นนะคนดู ปะปะเนี่ยอึ๊บสวยดีเฮ้ย
와, 대박.
พันเก้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทคนดู โอ้โหทุนหนึ่งร้อยบาทกำไรครึ่งหมื่น ไอ้บ้าเอ้ย อือหือ สวย
멋지네요? 멋 있어 요.
แจ๋วไปเลย
와, 대박.
อือหื อ
완전 멋있어요.
เฮ้ย โอ้โหสุดจัดคนดู
완전 멋져요.
เอาตึงเลยง่าย เอาตึงเลยง่าย โอ้โห สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อืม ถือว่าได้กำไรแล้วนะคนดู จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาทได้กำไรมา แปดพันกว่าบาทอะ เออ ได้แล้วก็ควรเลิกเนาะคนดูเนาะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ ฝืนเล่นไปก็เท่านั้นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า